สวัสดีพี่น้อง นี่แง่ไข่มดแดง เอาแป้งใส่เนาะ ฮุบออกแบบสบายๆมันบ่ครบ อืมไข่ ฮุบออกเลยนะพี่น้อง มันไต่ออกบ่ทันใจ พุ่นยังแย่ <laughs> ถึง ห้างบักใหญ่ เวลาเราเอาออกเราทาให้ต้นโตมือช่างมันบ่บ่ครบ คันบ่ฮู้นี้หันตายแล้ว <laughs> มันเฮ็ดข้อยแล้วเต็มหมดโตโลด นี่ก็ยุบออกก็ได้ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้เธอคอยไปเบิ่งแล้วบ่หลอกบ่เห็น คือจะมั่ง
ยุบออกยุบออกเลยเนาะ ไข่เบกตึง เอาไข่ตึงมาเท่านั้นแหละนี่ ก็ผักหวานก็ได้พี่น้อง นี่เองเอื่อยได้ <laughs> มันกำลังปงพุ่นในเทิงเต้น
โอ้ยชื่อเขียว
เทิง เทิงบ่
มันเป็นงงแงงงงแงงสุดๆเลย บ่นะ
อย่าแต่งานมันหัก
บ่เธอ
บ่เอาใหม่ ตอยลง เบียมันได้เบียมันแท้หลุม เก็บเมื่อคืนนี้ฮะบุกอะไร เนาะเก็บแจแจหน้า
อยู่หัน
เออ หน่อกกตัวนี้ติ เบิ่งพี่น้องแต่ห้างบ่แดงลายอะไร
บู ย บู
แต่ห้างมันหมดโถ นี่นี่ ถั่วหมดเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปเอากระตาเลยนะ กระตาที่ช่องตัวนี้ตึงกว่า ที่ได้แต่ห้างมันน้อย จุดที่สองแต่ ตัวนี้แล้วแหละ ได้เติบ แล้วก็ตาเป็นแย่เลย
สิได้บ่เนาะ บูบ่ชมนะ แต่หังบ่ตึง
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่บอกออกดีๆ
ก็มันเป็นหางแน่นๆ หมดแล้วหมดแล้ว
อากาศยามเช้า
มีบ่ล่ะ <laughs> บ่มี ไว้เทิงบ่ หังบ่อึดแต่น้อยๆ พุ่นตะวันแคมแคมห้วย
ไปเบิ่งบนแคมห้วยนะ
อืม
อู้สองหางกัน
โอ้
ได้ห้างบนนี้
นางใหญ่มาเท่านั้นเนาะได้หางหน่อยหนึ่ง ตึงคือกัน <laughs> แต่บ่หลาย
นี่เหรอ
อืม
นี่บ่ฮะ แต่น้อย
แต่หางน้อยๆพี่น้อง มีแต่หางน้อยๆน้อยๆเท่านี้
นี่พี่น้องเราก็มาเพาะกกผักหวานอีกแล้ว อยู่แคมไฮแคมหน้านะ ลายเลยผักหวานนี่ ปาด แต่ยอด นี่ อยู่เทิงข้างลาย
ผักหวานดอก
ปาด อืมหยอดแต่หมุกเนาะ ได้ผักหวานไปแกงใส่หมดแดงแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบ่มี
ได้กินก่อนหมูแล้วขุมถึง <laughs> นี่
บ่เจ็บท้องดอกคนบ่ตกใจ
ถือบ่ พ้นบริตกชัย
ขึ้นเอาแล้วเด้อมันบ่มีหาง เอาเด้อ <laughs> จ้า นี่
นี่พี่น้อง ผักน้ำเมื่อคืนเก็บ ผักกระจอง ตัวนี้ผักหวาน เฮ้ยช่วงสิขาแกงใส่ อันนั้นไข่มดแดงพี่น้อง ตัวนี้ยอดมุก เป็นกลางออกมาแหละ ผักก็งามมะลิ เดี๋ยวไปเบิ่งไข่มดแดงเนาะพี่น้อง นี่ไข่มดแดง กับผักหวานตัวเก็บก่อน สุดรอดอะ นี่ มันออกไปหมดแล้วพี่น้อง มันอยู่ทั้งแคบหมด มันมาอยู่วงเดียวกันหมดเต้นเอาแม่ไปใช้แจวนี่ ป้า อืมฉันปลาเหลียงเนาะ
จะมีก็พอแล้วเนาะ
อืม ช่างละ กินตอนเช้าจังตอนเพลนกินนี่ปลาตอง นี่ปลาช้างบ่เหมือ
ปลาจาดกับปลาปุ๊
ปลาจาด
หางแดงๆมันปลาโป๊ก
หางเหลืองๆปลาจาด
ตัวนี้ตัวนี้ปลาจาด
อืม
ตัวนี้ปลาปก
ปลาดุก
ปลาดุก เขียดหมูก็มี
พอกันแล้ว
จับชำวาเลียนมาเรียบร้อยปลาจาดกับปลาบก
งอมฉัน
ปลาบกหางแดงๆปลาจาดหางเหลืองๆ
เฮาก็สิเบิ่ง
แบบนี้
จากหางนี่บัดนี้ก็ลายบัดนี้คือกัน
ลายแดง ก็ปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อบาย
นี่